สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
คุณป้าซื้อไว้หยังจ้ะนี่
ชื่อว่าอีนามสกุลกะดีดวงพันธ์บ้านโคกคำเรียนตำบลเย็นอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนี่แหละ
อันแพ้อันนี้มันเกิดจากหยังจ้ะนี่
ป้าก็เป็นเบาหวานเนาะทีแรกก็ได้เป็นเบาหวานแล้วมันเป็นตุ่มขึ้น เป็นตุ่มสุก สุกแล้วแตกแล้วเป็นไปเรื่อยๆเดี๋ยวลามไปตุ่มนั้นตุ่มนี้เท่าเดียวนี่ละเดียวนี่นะ
เป็นมาได้จักเดือนแล้วจ้ะนี่
เป็นมาได้สองเดือนละ
บ้านนี้คุณป้าเอายาหยังจะมาทาในในตัวนี้นะจ๊ะ
เดี๋ยวนี้บ่
จ้ะ
อันเคดีถึงกินถึงทาเดี๋ยวนี้ป้านะ ลองเพิ่งนี่ละ
กินได้จักมื้อแล้วจ้ะนี่
หาก็กินได้สองมื้อ
แล้วคิดว่ามันมีความรู้สึกแบบไหนจะกินแล้วได้สองมื้อนี่คิดว่าเป็นอะไรจ้ะ
ก็รู้สึกว่าคือจังแห้งเข้าไปอยู่นี่ตามไปเรื่อยๆยันได้ตัดอยู่เด้อมือนี่เขาก็ว่าจะแล้วไปหมอส่งก็ได้
ไปหาเพิ่นแล้วเอาหยังให้แน่จ้ะหมอที่ช่อง
เอาอันนี่แหละนี่
เอาครีม
เอาครีมนี่แหละมาให้ทาเนี่ย
ครีมอันนี้บ่เพิ่นหาทาน
ครีมอันนี้แหละนี่กระปุกอันนี้แหละนี่
มาทาแล้วมันเป็นอะไรจ้ะ
บาทาแล้วมันแดงขึ้นไปเรื่อยๆ ก็เลยยาทาบ้านนี่
อืม
ยาทาแล้วก็กลับมา ใช้ยาอันนี้แหละนี่ เคดีนี่แหละถึงกินถึงทานี่แหละนี่
อืม
จึงได้ดีขึ้นนี่
คันแม่นว่าบ่ได้ยาตัวนี้นี่ป้าคือว่าสิเป็นอะไรจ้ะอาการกระตัดเด้อ
ไม้กันบ่ได้ยาตัวนี้ซอยนั่นย่านได้ตัดหมดแล้ว
อืมผู้อยู่ไกลก็ยังดี
อืม
ดีใจนำมันดีแล้วก็
ไผมาเบิ่งก็ว่าได้ตัดแน่นอนคนนั้นมันเปื่อยออกคักเนาะ
อืม
บัดนี้แล้วมากินอันนี้แล้วแห้ง